สวัสดีครับพี่น้องเอฟซีแฟนช่องนะครับ มื้อนี้หมอรวยกะต้องขอโทษขออภัยเด้อนะครับ พอดีลงคลิปของแม่อ้อยช่วงเช้านะครับ บ่รู้ตัวนะครับ เพราะว่าแม่อ้อยว่าได้ยินจากคนอยู่ใกล้ๆกันอยู่ข้างวัดนะครับ มาเล่าสู่ฟังนะครับ หมอรวยกะบ่ได้เช็คนะว่าเป็นของคลิปผู้ใดนะครับ หมอรวยก็บ่ค่อยติดตามช่องอื่นนำนะครับ ก็เลยอาจไปถืกเลขผู้อื่นนะครับ นึกว่าเป็นของคนบ้านนั้นนะครับ เพิ่นก็บอกว่าเป็นคนบ้านนั้นมาเล่าสู่ฟังนะครับ เอา แต่ขอโทษขออภัยนะครับ เอา มื้อหลังให้ถามเลขผู้อื่น หมอรวยก็สิเช็คดีๆเนาะนะครับ ว่าเป็นฝันของคนเองบ่ หรือเป็นฝันใดมาจากไสนะครับ ก็สิพยายามป้องกันนะครับ ในเรื่องนี้อีกนะครับ ขอโทษขออภัยกันแล้วกันนะครับ เด้อ เอา มาตามความฝันแม่ปันดีกว่าพี่น้องนะครับ อันใดมันผิดมันพลาดเฮาก็น้อมรับนะครับเนาะ สวัสดีครับแม่ปันครับ ก็ได้ยินข่าวว่าแม่ปันนำหาหมอรวยแท้ <laughs> ฝันดีอย่าลืมเด้อยาย
อย่าลืมก็หลาย
หลายมื้ออย่าลืมเนาะ โอ้ย ยายฝันว่าเห็นโลงสองโลงแหม อยู่ข้างกันบ่ เพื่อนบ้านฝั่งลาวพุ้น เสียดายว่ะ บ่ได้ พี่น้องบ่รู้ว่าพี่น้องเอฟซีมันซื้อบ่ ที่ว่ายายว่าเห็นโลงสองโลงนะครับ อยู่สองบ้าน มันก็ออก 40 เพื่อนบ้านคนแล้ว เอา ล่าสุดนี่เฮาฝันว่าไดยาย ฝันใหม่เฮาเนี่ย ลืมแล้ว <laughs> หลายมื้อคนอย่าลืม ลืม
ลืมแล้วมันยังฝันหลายแนว ย่านมันลืม มันบ่ทันได้ลืมดอก มันย่านมันลืม
ย่านมันลืมเนาะยายเนาะ ยังพอจำได้เนาะยายเนาะ
ก็พอจำได้อยู่
เอา บอกสู่ลูกสู่หลานฟังนำแน่
เพราะว่ามันเป็นหยังจังสิสี่มาติดสุเตีย แต่มันสิแม่นอีหลีบ่ซั่นเด้เดี๋ยวนี้
โอ้ ยาย อันแม่นมีสี่แท้ถึงวันเนี่ย
เพราะว่ามันจังว่ามันสิมาดูลำไรแท้ ครับ ดอก ก็ธรรมดากันเกี่ยวที่มันก็แม่นมีมาติดนี่ล่ะ
ครับ มันออกลาวแล้วมันก็ออกไทยได้นะครับ งวดว่านก็ว่า 49 ออกลาวแล้ว มันก็ออกไทยเห็นบ่นะครับ ก็ประมาทไว้เด้นะครับ
ก็ยังว่าซ่อนกันไว้ เอาอันหนึ่งไว้ อันบ่ซื้ออันหนึ่งก็ซื้ออันหนึ่งไว้ จักเล็กจักน้อย มันบ่ออกอันหนึ่ง มันก็ออกอันหนึ่ง
ครับ
ก็จนได้ มันไปเลี้ยงควายคือเก่าแล้วแหม แต่ว่าบ่ได้ปล่อยควายออกไปเด้
ครับ
แต่ว่าออกไปฮอดทุ่งไปเห็นอันเขานั่งอยู่เถียงนา อันผู้ชายกับหลานนั่นล่ะ คือมันลูกมันบุ มันนั่งอยู่เถียงนา ฝนตกเรียนว่าเลี้ยงควาย บาดนี้ว่า โอ้ย เบิ่งควายไว้ให้นำแน่เด้อ เลยว่า เอาควายให้นำแน่ สิไปหยัง สิไปเบิ่งเขาสอนนั่น อีเพ็ญมันสอนปลาซิวได้หลายหลาย บัดทีนี้อีเพ็ญ ปลาซิวเพิ่นตายหังบ่เปื่อยเลย ขาวจูนพูนขาวงามคือหยังบ่เปื่อย กูฮอดว่าสิบ่เอา ป๊าด คือสิให้กูปลาซิวเน่าคักแท้นอ มันบ่เน่าเด้ล่ะ มันว่า ปลาซิวงามกว่าดอน มันเอาขึ้นมา ขาวโจกโกกอยู่ บาดมันเอาใส่คุมันแล้ว มันเลยเอาหวิงขวดไปมาอีก บัดนี้ยกขึ้นสิประมาณจักสองสามถ้วยพุ้นล่ะ เอ้า ว่าซั่น มันว่า เอ้า คือสิมาให้กูบาดนี้ เฮ้ย หลายปานนั้นกูบ่เอาดอก กินบ่หมด คันเอาให้ก็เอาโลด เป็นหยัง ว่าซั่นว่า มันฮ้ายกูอันเถาะ คือสิยากแฮงแท้ เอาให้ก็เอาโลด ว่าซั่นนะ ข้อยก็มาจั่งซี้ซุมื้อนั่นละ ว่าซั่น ว่ามันคือบ่เอาไปขาย ขายโพด ข้อยมาจั่งซี้ซุมื้อ ข้อยขายซุมื้อ ซุมื้อ ข้อยขายถ้วยละ 10 บาท มื้อละถ้วย มันว่าจั่งซี้ล่ะ อีเพ็ญ แต่ว่าอันนี้กูกะบ่จำใจปานใดวันเถาะ บาดกูเขาขึ้นมา บาดอีปันนี่ก็มาอีก มาอีกแล้วเลยว่า แม่ป้า เอาปลาซิวไปหมก กูได้หลาย อีเพ็ญเอาให้กู ว่าซั่น ได้หลายก็เอาโลด เอ้า ว่าซั่น อีนั่นก็เอามาให้อีกเด้บัด กูบ่มีแนวใส่ดอก อีเพ็ญเลยโยนหวิงมาให้กู เอ้า ว่าซั่น อีนั่นก็มาเทใส่หวิงให้กูคือกัน บ่มีขี้เหงื่อดอก ขาวๆ บัดย่างมา เขาก็ว่าเขาสิฟ้าวมานั่นล่ะ เจ้าสิไปไส กูสิฝากควายกูไว้เกิน กูสิเอิ้นบอกหมู่นั่นเกินว่าเบิ่งควายไว้ถ่า ว่าซั่น บัดนี้จั่งใดจั่งเฒ่าหนึ่งย่างซื่อลือซื่อลือมาบัดนี้ มาเอานี่ซะเกิน เอานะ ว่า กูบ่ย่างไต่คูนามาสิล่ะ หนทางมาสิ หนทางผ่าทุ่งเนาะ หนทางธรรมดาผ่าทุ่งนี่ล่ะ กูได้ย่างออกมาบ่ทันฮอดพุ้นเด้ เพิ่นได้ว่า อัน ได้มาแล้ว มาเอานี่ซะเกิน กูเลยเหลียวไปหา ผู้ใดคือสิว่าเอิ้นกูมาเอานี่ซะเกิน เอาอีหยัง กูได้ว่าจั่งซี้ เอา 064 พะนะ
เป็นโตเลยติยาย
เออ ว่าจั่งซี้คักๆ นี่ล่ะ จั่งว่ากูว่า เอ้า โอ้ย มันยังบุญจักเทื่อแน่กะไค กูว่า จั่งดีจั่งว่าจั่งซั่นเต็มปากนั่นล่ะ นี่จึงว่ามาเอา 064 ซะเกิน
อันนี้บอกเป็นตัวเลยเนาะยายเนาะ น้องได้ต่อยายบัดน่ะ
หมดไหม
เลยซ้ำนั่น เออ 064 เนาะ
ก็ตัวบอกกูว่าจั่งซั่นเนาะ
ครับ
บอกกูแล้วเพิ่นก็หายไปเลย กูก็มาเลย
บ่กลับหัวให้เด้อพี่น้องนะครับ เฮ้ย กลับ 90 บ่ บ่หรอกเนาะ มันสิหลายตัวเนาะ ซ้ำนี่แหละ ซ้ำของมันนี่แหละ ให้เป็น 94 ก็มันออกไปแล้วแม่ยาย มันกลับหัวไป
ก็จั่งว่ากูว่ามันจะมา
ข้าง
มันสิมาซ้อนตั้งแต่ มันก็บ่แน่คือเก่านั่นล่ะ เพราะว่าว่างหันเฮาก็นั่นมาต่อมาต่อมาตลอดอยู่แล้ว มันคือความเป็นจั่งซี้ซั่นเด้ ฝันน่ะ เดี๋ยวบัดหนึ่งฝันว่าจั่งซี้เด้บัด
เออ
อันนี้บ่ว่าเอาเด้นี่
อันนี้บ่เอาเลขเนาะ
เออ
เอาสู่ฟังซื่อ
สิเว้าสู่ฟังซื่อ
อยากตีเอากันแล้วแต่ เอานะครับ เดี๋ยวเราแยกกันสรุปนี่เขาเดียวเด้อนะครับ กับบ่ทันสรุปหรอกว่านะครับ ยายให้ว่ามีคนฮ้องบอกว่า 064 เด้อนะครับ เอามาเอานี่ มาเอานี่ ยาย 064 ว่าจั่งซี้วะ หมอรวยก็ตัดไป 06 64 แล้วก็ 04 เด้อนะครับ 06 64 04 ตัดให้สามคู่เนาะนะครับ เอาว่าสิตัด 94 ก็ว่าเลขออกแล้ว ก็เลยบ่ตัดให้นะครับ หรือสิกลับ 6 เป็น 9 ก็ได้ 09 ก็ได้ แล้วแต่นะครับ แต่ว่าหมอรวยลงแค่ตามยายบอกนี่ล่ะ
เรียกตัวไหนมักมักซื้อเลย เห็นบ่ฮากอ่อน มันถืกทั้งล่างทั้งบน เรียกเอาเลย
อันนั้นก็ยาย อันที่ว่าอัน 4 กก เด้
เออ
ออก 49 เนาะ โอ้ย นะครับ เสียดาย งวดก่อนก็บอกเป็นโตสี่น้อยๆ ยายเนาะ
เออ ก็บอกเป็นโตแล้วบัดนี้อันกัน
แต่ว่า 44
เออ 44 บัดนี้ 44 เฮาว่าผีบอกหนคนบอกขึ้น ก็เลยซื้อ 54 มันก็ออก 54 อีหลี
เอาก็หาขึ้นก็ได้ 54 เนาะ นะครับ เอาสั่นพี่น้อง
อันนี้ก็แล้วแต่สิคิดล่ะนี่ จักมันคนเฮามันหยังล่ะ มันก็เอิ้นบอกคือเก่านั่นล่ะ
เออ ฮ้องบอกคือเก่า
เออ ย่างมาเป็นโตคนนี่ล่ะ ย่างมาหนทาง
เดี๋ยวก่อนมันขึ้นเนาะ ให้กันได้คือ 65 เลยนะครับ แต่ว่าสิเอาไปแยก 65 บ่เอาเนาะ ให้เพิ่นขึ้นเองบ่
เออ แล้วแต่สิซื้อเอง ซุมสิซื้อ
เนาะ เฮาให้แค่นี้เนาะ ขึ้นลงเองนะพี่น้องนะครับ มันสิหลายโพด มันกันไว้ซะตัวหนึ่ง 65 สิก่อนมันขึ้นไหม เดี๋ยวพี่น้องสิว่า กัน สิก่อนมันขึ้นอยู่ เอา 65 กันนำเด้อพี่น้องนะครับ 65 ขึ้นแต้มหนึ่งนะครับ ตามนั้นล่ะนะครับ กันแต้มหนึ่งเด้อนะครับ ขึ้นแต้มหนึ่งนำ เพราะว่างวดก่อนฮ้องบอกสิมันขึ้นแต้มหนึ่งไม่ใช่
งวดบอก อันบอก 44 นี่
มันขึ้นแต้มหนึ่งเด้ มันต้องขึ้น
บอก
54
บอก 44 นี่ มันคนในหมู่ไปเลี้ยงควาย
เออ อันนี้
อันเอิ้นบอกว่า 06 60 นั่น นั่นยังเป็นผีงวดนั้น
เออ
มันออก 50 น่ะ
อันนี้คิดว่าเป็นคนหรือเป็นผีเนี่ย
อันก็จังว่าอันนี้คิดว่าจักมันหยัง เพราะว่าบ่เคยเห็น ย่างมาเอาโลด เฮาเลยบ่ฮู้จัก เฮาเลยสรุปบ่ได้ ก็เลยเพียงว่า
โอ้
แล้วแต่สิซื้อเอาเอง แล้วแต่สิขึ้นสิลงเอาเองเท่านั้น
ยายบ่มั่นใจว่ามันผีเห็นบ่
เออ
เอา 63 ก็ได้เด้อว่าซั่นนะครับ ให้สองคู่เลยล่ะ เอา 63 65ล่ะไปขึ้นลงนะครับ อันนี้ยายก็บ่มั่นใจ ยายก็บ่มั่นใจว่าเป็นคน ก็บ่มั่นใจว่าเป็นผี เนาะยายเนาะ
บ่มั่นใจ ที่แน่ๆ คือเขาบอก 064 ซ้ำ
งวดก่อนมันลงเนาะ เออ งวดก่อนมันขึ้น
มันขึ้น ที่มันขึ้น เพราะว่าคนไปเลี้ยงควายสองกลุ่ม
อีกอันหนึ่ง
เออ เขาก็มันกลุ่มคน เฮาก็มันกลุ่มคน อัน 60 มันจัง อันมันคนมาเอิ้นบอก
ครับ อันอีกอันหนึ่งยาวบ่ล่ะยาย ไปเตาบ่
หยัง
อีกฝันหนึ่งจะว่า
บ่แม่นเอาเลขสิเว้าสู่ฟัง
เอาเว้าจังไง
ฝันว่าจังซี่ ไปเฮียนเฒ่าตู้ เฮียนเฒ่าตู้อยู่กลางป่าอ้อยเด้
เออ
เดิ่นบักใหญ่ บัดนี้ทางน้อยๆ ทางคนเที่ยวซื่อๆ ละลัดป่าอ้อยไปทางตะวันออก
เออ
ทางนั้นก็ไปตะวันตก บัดนี้ยังเสียงอันเสียงฮ้องจนบักน้อยๆ น้องขี่จักรยานมา แม่ตู้ แม่ตู้ มา มา ไปหยังล่ะ ตายแล้ว ตายแล้ว ตายอีหลีบ่ตายอีหลี ว่าซั่น บักนั่นว่า เอิ้นยายตู้ไปเบิ่งพี่น้องเพิ่น บัดยายตู้ก็เลยว่า กันเจ้าว่าทันได้เมียเจ้าก็อยู่นี่เด้อ ข้อยไปเบิ่งเขาเกินว่าตายคักแล้ว ว่าซั่น บัดนี้ยายตู้ก็บักน้อยๆ ไปทางนั้นทางนี้ไห้แซวแซวอีกบัดนี้ อ้าว ผู้ใดเป็นหยังอีกเนาะบัดนี้ เขาเลยฮ้องบอกว่า เฒ่าคุณผัวเฒ่าสีตายพะนะ ทางนี้ก็ตาย ทางนี้ก็ตายคือกัน แต่ว่าหังบ่ตีเอาหยังแฮง เขาบอกว่าจั่งซั้น เฮาฝันไปจั่งซั้น
ก็เลยเว้าสู่ฟังเถอะ
เออ
แล้วว่าเอาหมองไปเลขกันเนาะยายเนาะ
เออ
เพราะมันตีง่าย บ่ได้เขียนยากๆ เนาะ
เออ
อ้าวนะครับ 064 เด้อนะครับ ไปสอน เขาเจ้าสอนแต่ว่าซิวตายนะยายเนาะ แต่ว่ามีผู้หนึ่งบอกเอิ้นมาเอานี่แม่นบ่
เออ
เอานะครับ
ผู้ชายลาวสิย่างนำทางมา ผ่ากลางทุ่งมา ลาวสิว่า อันเขาเอาปลาให้แล้ว บัดนี้เลยว่า สิเมียเอาฝากควายไว้นำเพิ่น กูสิเอาปลาซิวเมีย ว่าซั่น ผู้นั้นเลยว่า มาพี้ มาเอานี่ซะเกิน เลยย่างไปฮอด ทันได้ฮอดเพิ่นคักเด้ ส่ำนี่ส่ำรถนี่ล่ะ เพิ่นเลยว่า เอาหยังล่ะ เอา 064 ว่าซั่น
เป็นผู้ชายบ่ยาย
เออ บัดนี้ก็หายไปเลยเด้
แกก็ตื่น
เออ
เอานะครับ หมอรวยขอสรุปเด้อนะครับ คือคุณยายฝันนะครับ ว่าฝันว่าไปเลี้ยงควายนะครับ ไปเลี้ยงควายเลยฝากเขาเจ้าไว้พ่อใหญ่กับหลานเนาะ ก็เลยไปเห็นน้าเพ็ญนะครับกำลังสอนปลาซิว ได้ปลาซิวหลายๆ เป็นปลาตายเนาะ
เออ ตายหมด
ตายเบิด เลยให้ยาย ยายรอสิบ่เอาเขาก็คุ้มเอาให้นะครับ
เออ เขาคุ้มเอาให้ เขาให้ทั้งสองคนนั่นล่ะ
ให้ทั้งสองคนต่างหาก
ว่าบ่อยากได้เขาก็ให้ เอาลงไปหยังคือยากคักแท้คนเอาให้เขาว่า
ก็เลยได้เอาเนาะยายเนาะ
เลยได้เอา
แล้วมีผู้หนึ่งมาฮ้องบอกว่า มาเอาอันนี้ มาเอาอันนี้นะครับ ยายก็เลยไปหา ไปใกล้ๆ แล้วเขาเลยบอกว่า 064 นะครับ หมอรวยก็เลยวงกลมแดงๆ ให้ 064 ตัดให้ 066 6404 ส่วนเลขกันนะครับ งวดก่อนยายให้ 44 มันขึ้นมันลงเนาะ งวดนี้เลยให้เป็น 63 65 เป็นตัวกันเด้อนะครับ ให้โชคให้หมานในแนวความฝันของคุณยายปันเด้อนะครับ ก็ให้โชคให้หมานนะคุณยายเด้อนะครับ เอากราบขอโทษขออภัยพี่น้องเอฟซีนะครับ